ไปน้ำเพชรปะ ใครก่อนใครสุ่มก่อนน้ำเพชร
อืม
พี่สุ่มนะ
เออ
ดูเลยกัน ชายอนคุงโอ้80 กล่อง โอ้ตายห่า อร่อย
มันก็น่าจะมีตัวละครเก่งๆโผล่มาบ้างแหละ
โอ้ย เรียบร้อยครับ กู skip ได้เลยเนี่ย นะเพชร
มีตัวเก่งบ้างไหม
โอ้เคลียร์ back โอเคโอเค
私が君の
ไม่เอานะ
อัดคลิปสุ่มแล้วก็ได้ของเกลือๆตลอด
อย่าหาทำ อันนี้ไม่เอานะเก็บไว้นะ โอเค
みなぎってきたぞ。
อุ้ยเด็กน่ารักมาก
ไปน้ำเพชรชาฮยอนซูกด ลูด
อยู่ไหนวะ
คมโคมสีทองโอ้เรียบร้อยสีทอง
โอ๊ยโอ๊ย ทองทองขอดูขอดู
ขอ กด skip กด skip กด skip
ジロジロ見ない。
ไม่กด
ジロジロ。
暗殺以外の。
ขอให้ออกบ่อยๆอ่ะแต่สีทองต้องเป็นตัวนั้นนะ
経験から来い
ชาฮยอนซูอ่ะ
みんなを
ไอ้เหี้ย
経験から言わ。
โอ้โหหลุด rate ไอเวน แม่งเอ้ยโอ้สีทองแต่มันไม่ใช่ คนละตัวเลยโอ้อะไรเนี่ย
เกลือมากเค็มเค็มอู้หูเพชรเยอะ
เคลียร์ back โอเค
私が君の心の底の音楽。
มีขู่กูบ่นแล้วเนี่ย
ไม่เป่าเต็มบ่อยจังครับพี่
มันเต็มดิ
ทำไมไม่เคลียร์ออกไปก่อนเลยอ่ะ
เอ๊ะมันต้องอัพตัวอะไรวะ ให้ไปเถอะ ตัวอื่น ให้ไป
グミンゴもこの大魔王に服従するがいい。
ไปละ นี่ไงนี่ไงพูดไม่ต้องจบเอ๊ะเมื่อกี้ใครสุ่มอ๋อกูยังไม่ทันสุ่ม
อืม
ไป เฮ้ยอย่านะเพชรมึงอย่าลูดไม่เอาโอ้
เห็นไหมกูได้แต่สีทองมึงได้สีม่วง
skip เลย
อุ้ยน้องตัวนี้
นะเพชรไป
เคลียร์ back ก่อนไหม
มันขึ้นเองเออเคลียร์ back มันขึ้นเอง
私が君の心の底。
ยาวๆไป
สนุกจังเลย
เปิดกระชาโอเคต่อยาว เคลียร์ back โอเค
私が。
เอ๊ะแล้วมันต้องมาเคลียร์ตรงนี้เหรอไม่เอาดี อย่าพึ่งนะ เอา ขอฮยอนซู ชาฮยอนซู
มันไม่ได้หรอกมันได้แต่เกลือ
โอ้นี่ไงสีทองกด skip เลยกด skip มันจะได้รู้เลย
มันได้แต่เกลือ
โอ้ยมา
เอ้ย
เรียบร้อย ยาวครับสายแทงก็เอา
วิได้เฉยเลยอ่ะ
ขอให้ออกบ่อยๆแค่นั้นแหละ ต่อไป80ทีเหรอ เก็บ
วิดียัง
อันนี้กูสุ่มนะ
ทำไมคุณได้แต่สีทอง
私が君の心の
ทำไมโยซิ ทาเมรุ ทาเมโย โอเคเหลือแต่มิคุไม่เป็นไร
ทำไมไม่ confirm ไปเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ มิคุเก็บไว้ ลูกรัก
กดส่งไปเลย
10 ทีไป เน่นเน่น ไอ้กูเป็นเหี้ยอะไรกับสีม่วงเนี่ย
<laughs> เป็นไรอะสีม่วง
เอออย่าพึ่ง เอาเงินบังซื้อได้ปะวะ ซื้อไม่ได้โอ้ยแปดตัวไป 10 ที
เคลียร์แบ็ค
เคลียร์ back โอเค
私が君の心
ไม่ได้สีม่วงวะเอ๊ะแต่บางทีเราอาจจะได้สีม่วงต่อไปก็ได้กูอะ
โอเค เด็ดเด็ด ยาวๆอ่ะไป ต้องปั้นกาแล็กซี่แล้ว ปั้นกาแล็กซี่ยาวๆ
สีน่ารักมากเลยอะ
กด ไป10 ทีลูด
อย่าบอกนะว่าเกลือแน่ๆเกลือเน้นๆเห็นไหม
นี่ไงอิ่มอิ่ม
ม่วงเยอะจังครับ
บอกให้รอบนั้นแหละอิ่มอิ่มเคลียร์ back โอเค
เคลียร์ทุกรอบเลย
私が
ตัวเยอะไง
君の心
เราปั้นมาเยอะมาก ปั้นมากับมือ
ปั้นมากับตีนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอ้ยเอ้ยมีขู่ไม่
เอ้ยมีครู
私の音楽が
ไม่เอ่ย
เอ๊ะอะไรมีครูมานี่
ไม่พี่มีมิขู่อยู่แล้วเนี่ยมิขู่เนี่ยมันต้องใช้
เอา
แม่งเอ้ย
เป็นมีครูที่ร่างไก่กว่าหรือร่างโหดกว่า
ไกลกว่าฮะ อันนี้ใครต้องสุ่มวะ
กู
เอ้ยพี่
เอ้ามึงเหรอ
ไม่เป็นไรกูรูดเอง สีทอง
สีทองเพราะมือกูกด
ไป โอ้โหไอ้เหี้ย
เอากากเฉยเลย
ไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไงล่ะ แกกดเรารูด
เคลียร์ back มันต้องเคลียร์ยาวๆอ่ะ
私が君の心
เดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้ ทาเมรุ ทาเมรุทาเมรุโย ไปยาวๆเลยนะ
มีขู่
私の限界は
<laughs> ชอบตรงมีขู่อ่ะ
こんなもの。
น้ำเพชร
มึงกดกูรูดไหมล่ะ
มึงกดดีมึงกดเลย รูดเลยรูดเลยรูดรูด ม่วงโอเคครับสคริปต์ยาว เวน
ไม่เกลือเยอะจังพี่
โอ้ โอ้นอนนอนโอ้
마음 굳게 먹으세요.
แต่กูสุ่มได้นะ
괜히 게 먹히기 싫으면.
ฮยอนซูอ่ะ
คนแต่กูสุ่มได้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดไปไหนเนี่ยแป๊บนึง
私が君の心の底の音楽を聴いてあげる。
10อ๋อ8ตัวเองไม่เป็นไรชาฮยอนซูคุง กูเรียกถูกวะถูกแหละ
เนี่ยเราชอบเกมเราสุ่มเหมือนกันเลยนะ
ไปเลยแล้วหล่อเท่ๆพี่ชาย
이 정도면 그린홈의 사람들을 지킬 수 있겠지?
เอ้ยเอ้ยมันกดต่อได้นี่ว่ะ ไปยาวๆดิ แม่งเอ้ยเป็นตัวที่ใช้ด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอากาแล็กซี่มาเยอะๆไม่เป็นไร จบภารกิจได้ด้วยเหรอ โอ้อีก100เดี๋ยวจะรีบปั้นตัวนี้แหละ เมื่อกี้ใครสุ่มวะมึงเหรอ
อืม
กูเองมา จะฮยอนซู ออกมา นี่ไงลาม่วง ไอเวนอิม
เฮ้
ไม่ต้องมาโหมาเหเลย กูชักจะโมโหแล้วเนี่ยกูนี่ยาวๆเลย
แต่กูสุ่มได้นะ
เอ้ยมันออกแต่ระเบิดวะ โอ้เทม่าออกเยอะเกินอ่ะเอากาแล็กซี่มาเยอะๆหน่อย ลูดคมคม โอ้โหทองว่ะสคริปต์รอเลย
この指、
โห
バットより。
마 음 곱게 먹으세 요.
ตกใจ สวยนะเพชร
เอ้า
สวยครับสวย
เป็นไงดงกู
อ๋อ
ถ้ากูสุ่มเองนะเครื่องกูอะมันไม่เป็นอย่างเงี้ยหรอกมันจะได้แต่กูชัวร์
กูเลยอีก
君の心の
ถ้าเป็นเครื่องมึงอันนี้ก็ไม่แน่ นี่แหละดวงกูสวยมาก
เอาวะ
ขอบคุณกูเลย
โอ้ได้กาแล็กซี่มาแล้ว
ขอบคุณกูเลย
ขอบพระคุณขอร
ยอนัซู
บ อาชยอนสอ
เอ้ย1-1ค่ะเพชรหมด
เอาเฮ้ยมันซื้อไม่ได้เหรอมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
สุ่มเล่นแล้วเพชรหมด
โอ้มึงล้อกูเล่นปะเนี่ยกูเก็บมาเป็นหมื่นเลยไม่เป็นไร กูสุ่ม10 ที10 ทีแบบ ของกูเองอ่ะเข้าใจนะเพชร
อืม
เอาเลย
สุ่มทีละหนึ่งไม่มีวันได้ดีหรอก
อย่าพูดอย่าพูด มันต้องมาแหละต้องมาแหละ
จ้า ดี
ดีไม่ดีไม่สนมึงเร็วๆเหอะ
โจ มันถ้าได้สีม่วงกูไม่รู้พูดไงละ
経験から言わせてもらう。
อ๋อกดผิด
เอ้ยสีม่วง
目の前の人間、そなたが。
เกลือ
เร็วเหอะ
こいつ、
ฉันรีบ
俺と同じぐらい金持
ไอตัวพวกตัวกลางนี่มันอัพได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เป็นพวกเศษแมวเหรอ เพราะมันมีรูปปกแป๊บนึงเนี่ย
ไม่
มีปกมันเป็นแมว
อีกหนึ่ง อ๋อ ไม่ไหวละ โอ้ยม่วงอย่างนี้ดูทรงครั้งที่10แม่งไม่ออกว่ะ
目の前の人間。そなたが。
เรือ
ดูทรงครั้งที่10ไม่เหลือแง่เลย โอ้ไม่นะ
経験から言わせてもらうと。
ไม่นะ300ไม่นะโอ้โหฟ้าเกิน
กูบอกแล้วสุ่ม10 ทีดีกว่า
โอ้ย
กูสุ่มแล้วดวงดีกว่ามึงอีก
แม่งเอ้ยไปอัพก่อน แต่เพชรพี่หาตั๋วมาให้แล้วจะสุ่มไหมหรือให้กูสุ่มเลย
ไหนไหนไหนสุ่มสุ่ม
มีอยู่10ตั๋วเร็วเร็ว
กลับมาครับพี่ เดี๋ยวจะพา
ขอร้องขอเอาให้ได้ เคลียร์แบ็กก่อนโอเค
私が、君。
โอ้ให้ตายเหอะ กำลังจะได้แล้วเชียวเมื่อกี้ เพชรเร็ว เร็ว ขอนะขอนะเอาให้ได้นะชาฮยอนซู ลูดขอสีทอง โอ้โหม่วง ไปไกลเลย
ไปไม่ถึง
อะไรเนี่ยโอ้โหชาฮยอนซูตึงเกินไปไหม ตึงเกินปุยมุย แม่งเอ่ยอันนี้มีอยู่โอ้โห80ตัว ไปรอ100ตัวแล้วค่อยสุ่มอีกที แม่งเอ่ยแม่งเอ่ยอะไรเนี่ยออกยากออกเย็นว่ะ
私が、君の
มาดูการไอ gameplay ดีกว่ามา เพชรมาดูดีมา
ไหนดูสิ
ฉันต้องเปลี่ยนเลยล่ะ
올 줄 알았구나.
เอ้ย
เลนนี่เลนแว่นปะ
ฮะ
เลนแว่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูนะเพชร ตึงๆน่ะ แต่มันได้
จ้ะ
死ね。
เห็นสีนี้เนี่ย
神の怒りに焼き貫かれ。
ริมูรุ โอ้ย
ビビる必要はない。これから倒す。
เดี๋ยวไปแรงนี่ว่ะ
มันกากไงเลยไม่เห็น
ริมูรุกูสาย damage ไงลำเพชร แต่ตัวนี้มันในนี่
ไหน
びっしり詰まってるよ。私が。
บางทีแก เหี้ยอะไรเริ่มเสียง
เอาไปก่อน
私の限界は。
มีอะไรอีก
짐이 되지 않도록 노력할게.
โอเค
シズさんの姿、
私が
シズさんの姿で、
私が君のこと
シズさんの姿で俺がかっこ悪い真似はできないだろ。
ให้ริมูรุไปก่อน ลูกรัก Final Battle ไม่ใช่ จัดกัน ได้ตัวตึงมา จัดไป
쫄았구나.
ตัวจริง ทำไมมีแต่คนตึงๆวะ โอ้โห โอ้โห ดู เอ้า ไม่ใช่อันนี้เหรอ แล้วมันอันไหนอะ เชียละ ตรงไหนว่า PVP น่ะ ไม่ใช่อันเนี้ย
고마워.
นี่ นี่กัน
お帰りなさいませ。
มันอยู่ไหนวะ แล้วอันนี้จัดยังไงเนี่ย ลืมอีกแล้ว
はい。
เอ้า
ご用でしょうか。
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
私は永遠に
ไม่ใช่ AR ดิ
だから歌い続けます。
โอเค อย่าเพิ่งตรงนี้ ติดเกม อันนี้บอกว่า
さあ、私の歌声を聞いて
安心しろ。あとは俺に任せ。
쫄았구나.
เมดอยู่ไหนวะ
慎重に行動してください。
ปัญหาคืออยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห เสียเวลา ไม่ใช่อันเนี้ย อันนี้อะไรเนี่ย อ้าว เรียบร้อย มีโหมดใหม่แล้วเหรอเนี่ย อ๋อ ให้เล่นแบบอย่างนี้ โอเค
ミュージックスタート。
쫄았구나.
さあ、私の歌が。
安心しろ。あとは俺に任せてゆっくり休め。
เมดกูอยู่ไหนเนี่ย เจอละ
慎重に行動してください。
อ๋อ เฮ้ย มันอยู่บนหมดเลยนี่หว่า โอเค ชิวๆดูทรงแล้วไม่ทันละแตกแล้ว
命には限りがあっても、真理は無限なの。
นี่ไงว่าละ
살아남은 건가?
ไหนดูดิอันติเป็นยังไงกันเชียววะ หยุมหัวไปเลยแค่นั้นแหละโอ้ไม่กากเกิน
ビビる必要はない。
ไม่เห็นนะเนี่ย
これから倒す相手だ。
มันอยู่ตรงไหนวะ ตีแรงเนี่ย แงะตรงนี้แงะเลย อ๋อไม่ใช่ มันสู้ตรงไหนวะ เดี๋ยวหาให้เจอก่อน มันอยู่ในนี้แหละ เจอละ ขอแค่อย่าหาคู่ตึงๆเอาพลังที่มันเท่าๆกันนี้โอ้โห ขอพลังแบบ 80,000 ไม่มี มึงมีเป็นแสนเป็นล้านกัน โอ้โห 7,000 ไปก็ได้อ๋อ แล้วข้างล่างเป็นสวาปอ๋อ โอเค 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 เบาเสียงหน่อย ตึงๆไป กด auto ก็ชนะ
過信してはいけませんよ。
ตึงแบบพอชนะได้นะจะหาก่อน หาเพชรได้ละ อีกทีดึงละกันล่ะ โอเค เคลียร์แบ็ก
私が。
ได้ยังอ่ะ โอเค สีทองแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาตัวนั้นมาเลย โอเค สวย ชายอนซู
마음 굳게 먹 으세요.
เรียบร้อย
괴물에게 먹히기 싫으면.
กูได้ละ ชายอนซูคุง
私が君の心の底。
ไงหนุ่มน้อย
이 정도면 그린홈의 사람들을 지킬 수 있겠지?
ฮ่ายหล่อเท่ขึ้นเยอะ ไม่มีสักตัวเลยเหรอ กาแล็กซี่ โอเค ระดับ3ดาวเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง อ่ะ ซูมอีก2ครั้ง ไป เรียบร้อยฮะ ดูยังไงก็เกลือ
เกลือก็เกลือ
เรียบร้อยไป ม่วงอาราม โอ
休み。
เค จบแล้วมั้ง ไม่มีอะไรแล้ว